มีเรื่องหนึ่งครับที่ผมแบบสลัดออกจากหัวไม่ได้เลยช่วงนี้ คือปรากฏการณ์ของทีมฟุตบอลหมอนทองวิทยา ที่จู่ๆก็เอ่อสร้างประวัติศาสตร์ทำลายสถิติผู้ชมสูงสุดในรอบ สามสิบหก ปีได้
ใช่ค่ะ เห็นเทาแล้วก็อึ้งเหมือนกัน
คือมันเหลือเชื่อมากนะ ทีมเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครรู้จักเลยทำได้ยังไง ในยุคที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยโลกการตลาดมหาศาล พวกเขาไปเอาพลังจากไหนมา
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะถ้าเรามองให้ลึกลงไปนะ มันแทบจะไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลด้วยซ้ำ แต่มันคือกรณีศึกษาชั้นครูเลย เรื่องการสร้างแบรนด์ การสื่อสารในยุคดิจิตอล
อ๋อ
ที่มันพิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องเล่าที่ทรงพลังจริง ๆ เนี่ย สามารถเอาชนะงบประมาณหลักล้านได้สบายๆเลยค่ะ
โอเค น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า มาเริ่มแกะรอยจากจุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ผมว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่สัมผัสได้ก่อนเพื่อนเลยนะ คือภาพลักษณ์ของพวกเขาในฐานะ เอ่อ ทีมรอง
ม่านนอกสายตา
ใช่ครับ มานอกสายตา เป็นทีมจากโรงเรียนเล็ก ๆ ทรัพยากรจำกัด แต่หัวใจนี่คือสู้เกินร้อย ซึ่งมันเป็นพล็อตเรื่องที่คลาสสิกมาก
กองทองใช่ไหมคะ เราทุกคนต่างเคยรู้สึกเป็นรอง เคยต้องต่อสู้ พอเราเห็นทีมนี้เราเลยเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในตัวพวกเขา
ๆ จริงด้วยครับ
แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องของหมอนทองวิทยามันลึกซึ้งกว่าเรื่องทีมรองทั่วๆไป คือคอนเซปต์เบื้องหลังการสร้างทีม ที่เขาเรียกกันว่านักเตะเศษแก้ว
นักเตะเศษแก้วโหแค่ชื่อก็บาดลึกแล้วนะครับ มันมันมีความหมายว่ายังไงครับเนี่ย
มันคือการรวบรวมนักเตะที่ถูกมองข้ามมาค่ะ บางคนก็ถูกคัดออกจากสโมสรใหญ่ ๆ บางคนเคยมีปัญหาด้านวินัยจนไม่มีใครอยากให้โอกาส
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือเป็นกลุ่มคนที่วงการฟุตบอลเคยมองว่าเป็นของมีตำหนิ
เหมือนเศษแก้วที่แตกไปแล้ว
ใช่ค่ะ แต่โค้ชกลับมองเห็นคุณค่าในตัวพวกเขา เห็นประกายที่ยังเหลืออยู่แล้วนำกลับมาเจียระไนใหม่ มันเลยยกระดับเรื่องราวจากแค่ทีมจนสู้เพื่อฝัน ไปสู่ทีมที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
คือเรื่อง
การได้รับโอกาสครั้งที่สองและการพิสูจน์คุณค่าของคนที่ไม่สมบูรณ์แบบค่ะ
คำว่านักเตะเศษแก้วนี่ทรงพลังมากจริง ๆ นะครับ แต่เอ่อในอีกมุมหนึ่งมันไม่เสี่ยงหรอครับ ที่ภาพลักษณ์จะดูน่าสงสารเกินไป จนคนมองข้ามเรื่องฝีมือไป
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ
กลายเป็นว่าคนเชียร์เพราะความเวทนาไม่ใช่เพราะความสามารถ
และนั่นคือจุดที่องค์ประกอบที่สองเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ นั่นก็คือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังและจับต้องได้ค่ะ
ซึ่งก็คือ
รถขนฟันของพวกเขานั่นเองค่ะ
อ่า รถสองแถวเก่าๆ คันนั้น ผมเห็นภาพนั้นผ่านตาในโซเชียลมีเดียเยอะมาก แต่เดี๋ยวนะครับ แค่รถสองแถวเก่าๆ คันเดียวเนี่ยนะ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนเกมได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันทำงานได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ เพราะภาพเพียงภาพเดียวเนี่ย สามารถเล่าเรื่องได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย
อืม
รถสองแถวเก่าๆ คันนั้นนะคะ มันเป็นตัวแทนของทุกอย่าง ทั้งความขาดแคลน ความเรียบง่ายติดดิน ความไม่ย่อท้อ
ครับ
แต่มันไม่ได้สื่อถึงความน่าสงสารนะคะ สิ่งที่มันสื่อคือจิตวิญญาณนักสู้
อ๋อ เข้าใจละ
มันเหมือนเรื่องราวของวงดนตรีระดับโลกที่เริ่มต้นในโรงรถเล็กๆ หรือนักมวยแชมป์โลกที่ซ้อมในค่ายมวยเก่าๆนะคะ ภาพของความลำบากนี่แหละ ที่มันเปลี่ยนจากความน่าสงสารให้กลายเป็นความน่าศรัทธา
มันทำให้คนดูรู้สึกว่า ดูสิ ขนาดมีแค่นี้ พวกเขายังสู้ไม่ถอยเลย
ใช่ค่ะ มันสร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่ความสมเพช
เข้าใจละ มันคือภาพที่สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดไว้ในเฟรมเดียว คือเห็นรถปุ๊บ เข้าใจเลยว่าทีมนี้มาจากไหนกำลังสู้อยู่กับอะไร โอเค ตอนนี้เรามีตัวเอกที่คนอยากเอาใจช่วย มีสัญลักษณ์ที่น่าจดจำ แต่ผมว่าทั้งหมดนี้คงไม่มีความหมายเลยถ้า
ถ้าผลงานในสนามไม่ดีพอ
ใช่ครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นแค่เรื่องราวดราม่าที่น่าเศร้าเรื่องหนึ่งเท่านั้นเอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนี่คือองค์ประกอบที่ สาม ที่เปรียบเสมือนการปิดจอบของเรื่องเล่านี้ นั่นคือการพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานในสนาม
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดจะกลายเป็นแค่แคมเปญการตลาดที่สวยหรู ถ้าพวกเขาแพ้ทุกนัด แต่หมอนทองวิทยากลับทำในสิ่งที่เหลือเชื่อ คือการล้มยักษ์
ชนะทีมใหญ่ ๆ ได้จริง
ใช่ค่ะ พวกเขาเอาชนะทีมที่มีงบประมาณมากกว่า มีนักเตะชื่อดัง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันได้
ๆ ซึ่งชัยชนะพวกนี้มันสำคัญมาก เพราะมันเปลี่ยนสถานะของทีมในสายตาคนดูไปเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ จากเดิมที่คนอาจจะเอาใจช่วยเพราะความเห็นใจ ชัยชนะเหล่านี้มันเปลี่ยนให้กลายเป็นการยอมรับในฝีมือ
อืม
มันเป็นการยืนยันว่าเรื่องราวความมุ่งมั่น ความมีวินัยที่เล่ามาทั้งหมด มันเป็นเรื่องจริง แล้วมันก็ให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในสนามจริง ๆ
คนดูก็เลยรู้สึกว่าการเชียร์ทีมนี้มันคุ้มค่า
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่การให้กำลังใจคนด้อยกว่า แต่คือการสนับสนุนทีมที่มีคุณภาพและสมควรได้รับชัยชนะ
พอมีครบทั้ง สาม องค์ประกอบนี้ คือตัวเอกที่คนรัก สัญลักษณ์ที่คนจำ และผลงานที่คนเชื่อ
มันก็กลายเป็นสูตรสำเร็จของเรื่องเล่าที่สมบูรณ์แบบเลย
พอมีเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบแล้ว ผมว่ามันก็คงไม่มีความหมายถ้าไม่มีใครได้ยินเรื่องนี้นะครับ แล้วทีมที่แทบไม่มีงบการตลาดเลย เขาทำยังไงให้เรื่องราวของตัวเองมันดังกระหึ่มไปทั่วประเทศได้ล่ะครับ
นี่คือความมหัศจรรย์ของการตลาดในยุคใหม่เลยค่ะ หัวใจหลักของพวกเขาไม่ใช่การซื้อโฆษณา แต่เป็นการสร้างการบอกต่ออย่างเป็นธรรมชาติ
Organic word of mouth
ใช่ค่ะ พวกเขาไม่ได้ตะโกนบอกใครว่า เราเก่งนะ มาเชียร์เราสิ แต่เขาแค่ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเล่าเรื่องของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา
อย่างเช่นภาพ
ภาพนักเตะซ้อมบนพื้นสนามหญ้าแห้งๆ ภาพการเดินทางด้วยรถสองแถว บทสัมภาษณ์สั้นๆ ของโค้ชที่เต็มไปด้วย passion สิ่งเหล่านี้คือคอนเทนต์ที่เขาปล่อยออกไป
แต่ คำว่าความจริงใจหรือ authenticity นี่เป็นคำที่ทุกแบรนด์พยายามจะพูดถึงนะครับ อะไรที่ทำให้เรื่องของหมอนทองวิทยามันรู้สึกจริงมากกว่าแคมเปญอื่น ๆ ครับ
เพราะมันพิสูจน์ได้ค่ะ
พิสูจน์ได้
ความจริงใจของหมอนทองวิทยาไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ในสโลแกน แต่มันคือภาพที่คนเห็นอยู่ทุกวัน รถสองแถวคันนั้นคือของจริง ไม่ใช่ prop ที่จัดฉากมา สนามซ้อมที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือของจริง
เรื่องราวของนักเตะเศษแก้วก็สืบประวัติได้
ถูกต้องค่ะ เมื่อความจริงมันหนักแน่นขนาดนี้ คนจะรู้สึกได้เองโดยสัญชาตญาณ และเมื่อคนเชื่อ พวกเขาก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ต่อ
ไม่ใช่ในฐานะการแชร์โฆษณา
แต่การแชร์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้
อ๋อ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากผู้ชม ให้กลายเป็นผู้ร่วมสนับสนุนและบอกต่อเรื่องราว
ใช่ค่ะ และมันไม่ได้หยุดแค่นั้น ปัจจัยที่สองที่ทำให้เกิดการบอกต่อแบบถล่มทลายคือ การเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง
Emotional connection
ค่ะ เรื่องราวของพวกเขามันกระตุกต่อมความรู้สึกของคนได้หลายอย่าง ทั้งความหวังศรัทธาในคนที่ไม่สมบูรณ์แบบ ความสะใจเวลาเห็นคนตัวเล็กชนะคนตัวใหญ่ อารมณ์ร่วมพวกนี้มันทรงพลังมากพอที่จะเปลี่ยนคนที่ไม่เคยดูฟุตบอลให้กลายเป็นแฟนคลับได้เลย
โอเค แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวดีๆ แบบนี้ก็มีอยู่เยอะนะครับ ทำไมเรื่องของหมอนทองวิทยาถึงโดดเด่นจนสื่อกระแสหลักต้องวิ่งเข้าหาเอง มันมีจุดชี้ขาดอะไรที่ต่างจากเรื่องอื่นๆ ครับ
คำถามดีมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่กลยุทธ์มันเฉียบคมมาก เรื่องราวของพวกเขามาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Media Hook หรือตะขอเกี่ยวสื่อที่แข็งแรงมากๆ
ตะขอเกี่ยวสื่อ
ค่ะ คือสื่อมวลชนมองหาเรื่องราวที่เล่าง่าย เห็นภาพชัด และมีประเด็นดราม่าที่น่าสนใจ ซึ่งหมอนทองวิทยามีให้ครบเลย
อ่า
คุณลองนึกภาพนักข่าวสิคะ แค่พาดหัวว่ารถขนฝัน พลังสองแถวเก่าๆ ที่จะพาเด็กๆ ไปสู่แชมป์
หรือจากเศษแก้วสู่เพชรเม็ดงาม
ใช่ค่ะ โค้ชผู้ชุบชีวิตนักเตะที่โลกลืม มันเป็น story ที่ขายได้ทันที สื่อต้องพยายามตีความอะไรเลย
มีทั้งภาพมีทั้งเรื่องเล่าให้พร้อมเลย
พร้อมจะนำไปขยายผลต่อได้ทันทีโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากนัก
กลายเป็นว่าทีมไม่ต้องเสียเงินจ้างสื่อ แต่กลับได้พื้นที่สื่อฟรีๆมหาศาล เพราะตัวเรื่องราวมันแข็งแรงพอที่จะขายตัวเองได้
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนการจุดไฟแค่ครั้งเดียว แต่ไฟมันลามไปทั่วทุ่งเลย
แล้วพอไฟมันลามไปขนาดนั้น ผลลัพธ์ที่ตามมามันก็ไปไกลกว่าแค่ในสนามฟุตบอล
ใช่ค่ะ กระแสความนิยมดึงดูดการสนับสนุนจากภาคธุรกิจเข้ามาอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก เพราะมันคือการพลิกสมการการตลาดแบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิง
พลิกสมการหมายความว่ายังไงครับ
โดยปกติแล้วแบรนด์จะใช้งบมหาศาลเพื่อซื้อความสนใจจากผู้คนใช่ไหมคะแต่หมอนทองวิทยาทำกลับกัน
ครับ
พวกเขาสร้างความสนใจขึ้นมาก่อนจากเรื่องราวของตัวเอง แล้วความสนใจนั้นก็แปลเปลี่ยนเป็นงบประมาณที่หลั่งไหลเข้ามา
จากสปอนเซอร์ต่าง
ที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวดีๆ นี้ พูดง่ายๆ คือพวกเขาไม่ได้ใช้เงินเพื่อสร้างกระแส แต่ใช้กระแสเพื่อดึงดูดเงิน
เป็นสถานการณ์ที่ win-win ทุกฝ่ายเลย
แน่นอนค่ะ สปอนเซอร์ได้ภาพลักษณ์ที่ดี ส่วนทีมก็ได้ทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อเดินตามความฝันต่อไป
แล้วทุกอย่างก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ในนัดชิงชนะเลิศที่กลายเป็นปรากฏการณ์สนามแตก
ที่สนามศุภชลาศัย
ภาพคนนับหมื่นที่ล้นทะลักออกมานอกสนามนั่นมันเป็นอะไรที่ เออขนลุกมากนะครับ
ภาพนั้นคือบทสรุปของทุกสิ่งที่เราคุยกันมาเลยค่ะ มันคือการยืนยันเชิงประจักษ์ว่ากลยุทธ์ทั้งหมดนี้มันได้ผลจริงๆ
อืม
การที่คนจำนวนมหาศาล ยอมสละเวลาและเงินทอง เพื่อเดินทางมาเชียร์ทีมเล็ก ๆ ทีมหนึ่ง มันคือบทพิสูจน์ที่ทรงพลังที่สุดว่า เรื่องเล่าสามารถขับเคลื่อนผู้คนได้ยิ่งใหญ่แค่ไหน
และภาพสนามแตกในวันนั้นเองก็กลายเป็นไวรัลชิ้นสุดท้ายที่ถูกแชร์ออกไป
ตอกย้ำตำนานของหมอนทองวิทยาให้ดังยิ่งขึ้นไปอีก
พอไล่เรียงมาแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือความบังเอิญเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่คือการวางกลยุทธ์การสื่อสารที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อย่างลึกซึ้งมากๆ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญจริง ๆ ที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ มันคืออะไรครับ
อืม ดิฉันว่าแก่นที่สำคัญที่สุดคือหมอนทองวิทยาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น และผู้คนต่างเหนื่อยล้ากับโฆษณา สิ่งที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุด แต่เป็นเรื่องเล่าที่จริงใจที่สุดค่ะ
ครับ
โซเชียลมีเดียอาจเป็นเครื่องขยายเสียงชั้นดี แต่มันก็เป็นแค่เครื่องมือ ถ้าเรื่องราวของคุณกลวงโบไม่มีแก่นสาร ต่อให้ตะโกนดังแค่ไหน คนก็ไม่ฟัง
แต่ถ้าเรื่องราวมันจริง มันจับต้องได้
และมันสร้างแรงบันดาลใจได้ ต่อให้คุณแค่กระซิบเบาๆ โลกทั้งใบก็จะหยุดเพื่อเงี่ยหูฟังเอง
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะ ในยุคที่แบรนด์ต่างๆ ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่เรื่องราวของนักเตะเศษแก้วที่ไม่สมบูรณ์แบบ กลับชนะใจคนได้มากกว่า มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนในสังคมกำลังโหยหาอยู่จริง ๆ กันแน่
และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อค่ะว่ากลยุทธ์ทีมรองที่ใช้ความจริงใจและความไม่สมบูรณ์แบบเป็นอาวุธแบบนี้ จะสามารถนำไปปรับใช้กับวงการอื่น ๆ นอกเหนือจากกีฬาได้หรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การเมืองหรือแม้แต่
การขับเคลื่อนสังคม และถ้าทำได้เราจะต้องปรับใช้อย่างไร เพื่อให้มันยังคงความจริงเอาไว้ได้ โดยไม่กลายเป็นการแสแสร้ง นี่เป็นคำถามที่ท้าทายและน่าค้นหาคำตอบอย่างยิ่งค่ะ